เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับเราได้เห็นสินค้าของ M-Star Network รู้สึกมั่นใจขึ้นไหมครับในคุณภาพของสินค้านะครับสินค้าเราน่าใช้มากๆเลยทีเดียวเราก็จะมาคุยกันรายละเอียดเรื่องของแผน Star Matching ในการสร้างรายได้กันเลยดีกว่านะครับผมขอเริ่มต้นง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้เป็นเงื่อนไขง่ายๆสามข้อเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับเราสามารถเริ่มต้นธุรกิจง่ายๆด้วยการเป็นสมาชิกนะครับใช้เงินสมัครเพียงแค่สามร้อยบาทในสามร้อยบาทนะครับสิ่งที่เราจะได้รับก็คือซื้อสินค้าในราคาต้นทุนแล้วก็ได้ประกันนะครับ พี เอ นะครับเป็นประกันเมื่อเราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือทุพพลภาพนะครับคุ้มครองในวงเงิน หนึ่งแสน บาทครับต่อมานะครับเงื่อนไขข้อที่สองนะครับเรานะครับถ้าต้องการสร้างรายได้จากธุรกิจ M-Star Network นะครับเราก็ต้องอัปเกรดตัวเองนะครับจากระดับ Member นะครับเป็นนักธุรกิจระดับ Supervisor ซึ่งเป็นได้ง่ายมากเลยนะครับเมื่อสักครู่เราคงเห็นแล้วไหมครับว่าเรามีสินค้าชุดปิด Supervisor นะครับเราก็ลองเลือกสินค้ามาลองเลือกใช้ดูนะครับพันคะแนนในวงเงินประมาณ สามพัน บาท เมื่อเราเป็น Supervisor นะครับข้อดีของแผนธุรกิจ Star Matching คือตำแหน่ง Supervisor ตำแหน่งแรกสุดเราสามารถมีรายได้นะครับครบทั้งเจ็ดช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เงื่อนไขข้อที่สามนะครับ หลังจากที่เราเป็น Supervisor แล้วนะครับพอเดือนต่อไปเดือนต่อไปนะครับสิ่งที่เราทำในธุรกิจนี้คือเราไม่จำเป็นนะครับที่ต้องรักษายอดกลุ่มเยอะๆเป็นหมื่นเป็นแสนเราเพียงแค่นะครับเปลี่ยนที่ซื้อสินค้านะครับรักษายอดส่วนตัวนะครับฟังอีกครั้งนะครับเป็นการรักษายอดส่วนตัวนะครับคือให้เรานะครับบริโภคสินค้านะครับซ้ำๆเดือนละเก้าร้อยบาทเปลี่ยนหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่านะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วถึงแม้เราไม่ทำธุรกิจนี้นะครับเราก็คงต้องใช้เงินก้อนนี้นะครับไปซื้อสินค้าที่อื่นแต่วันนี้เราเพียงแค่ย้ายเงินก้อนเดิมนะครับมาซื้อสินค้าที่ M-Star Network ด้วยค่าใช้จ่ายนะครับเดือนละเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทเห็นไหมครับง่ายมากเลยเพียงแค่นี้นะครับทุกคนก็สามารถรับรายได้จากธุรกิจ M-Star ครบทั้งเจ็ดข้อในเงื่อนไขง่ายๆสามข้อเองครับ ทีนี้ในส่วนของรายได้ Star Matching ทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับผมจะขอแบ่งง่ายๆเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับเป็นเรื่องของการ แนะนำสินค้าการชวนเพื่อนมาทำธุรกิจและการใช้สินค้าเองนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับผมอาจจะเรียกว่าไม่อธิบายตรงช่องทางตรงนี้นะครับเพราะตรงส่วนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะได้ฟังจากผู้แนะนำของท่านมาแล้วนะครับในส่วนของผมนะครับผมจะพูดในภาพใหญ่ของธุรกิจซึ่งก็คือข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกและข้อที่เจ็ดนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นรายได้ที่เราสามารถนะครับ สร้างรายได้มหาศาลเป็นทรัพย์สินนะครับรายได้หลักแสนหลักล้านนะครับจะเกิดขึ้นจากทั้งสี่ข้อตรงนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่รายได้ข้อที่สี่แล้วก็รายได้ข้อที่ห้าสำหรับรายได้ข้อที่สี่นะครับชื่อว่าโบนัสทีมอ่อนนะครับจ่ายมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วก็ข้อที่ห้านะครับโบนัสทีมแข็งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้เราดูตรงผังองค์กรนี้นะครับเราก็จะมีองค์กรทั้งทางฝั่งซ้ายแล้วก็ทางฝั่งขวาสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเวลา M-Star Network นะครับคิดคำนวณโบนัสให้กับเรานะครับคือเขาก็จะเอาโบนัสทั้งฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับแล้วก็ฝั่งขวาทั้งหมดนี้นะครับมาคิดคะแนนรวมกันแต่ละฝั่งแต่ละฝั่งในตัวอย่างนี้นะครับอย่างที่เราเห็นก็คือในฝั่งซ้ายนะครับองค์กรทั้งหมดเนี่ย ซื้อสินค้ารวมกันนะครับเรานับทั้งหมดของทุกคนเลยทั้งคนที่เราชวนและคนที่เราไม่ได้ชวนในฝั่งซ้ายจะเห็นไหมครับมีคะแนนทั้งหมด หนึ่งแสน คะแนนนะครับเราเรียกคะแนนข้างที่น้อยกว่าว่าทีมอ่อน ในฝั่งขวานะครับคะแนนทั้งหมดที่มีเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนเราเรียกคะแนนข้างที่มากกว่านะครับว่าคะแนนทีมแข็งทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนน ทีนี้เวลาเราคำนวณโบนัสนะครับเราก็เอา หนึ่งแสน คะแนนนะครับของทีมอ่อนมาคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมีโบนัสทีมอ่อนในเดือนนี้นะครับ สองหมื่น บาท ส่วนของทีมแข็งนะครับก็จะเอา หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับมานับ balance คำว่า balance ก็คือเอาทีมแข็งตัด balance เท่ากับทีมอ่อน หนึ่งแสนสองหมื่น balance คือ หนึ่งแสน นะครับเพราะฉะนั้นโบนัสทีมแข็งนะครับก็จะเอา หนึ่งแสน นะครับมาคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้โบนัสทีมแข็งในข้อนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้ถามว่านะครับเรามี หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนแต่เราเอามาใช้ หนึ่งแสน คะแนนอีก สองหมื่น คะแนนจะไปไหน ของเรานะครับคะแนนไม่ตัดทิ้งอีก สองหมื่น คะแนนที่เหลือนะครับเราจะเก็บสะสมไว้คิดคะแนนเดือนหน้าต่อเท่ากับว่านะครับเริ่มต้นเดือนหน้ามานะครับในฝั่งที่เป็นฝั่งแข็งนะครับก็จะสตาร์ทคะแนนเนี่ยที่ สองหมื่น คะแนนเลยครับ ทีนี้เชื่อไหมครับเราเห็นคะแนนฝั่งซ้าย หนึ่งแสน คะแนนฝั่งขวา หนึ่งแสนสองหมื่น บางคนที่ฟังครั้งแรกนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะมากๆเลยทีเดียวคุณเชื่อไหมครับผมทำธุรกิจเดือนแรกผมชวนเพื่อนมานะครับในเดือนแรกทั้งหมดเก้าคนมีตั้งใจทำธุรกิจกับผมนะครับสี่คนเท่านั้นเองนะครับในเดือนที่สองนะครับผมชวนมาอีกประมาณนักสองคนไม่มีใครเห็นธุรกิจเลยในเดือนที่สามนะครับผมชวนเพื่อนมาทำธุรกิจอีกสามคนมีคนตั้งใจทำธุรกิจกับผมนะครับอีกหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสามเดือนแรกนะครับผมชวนคนมาทำธุรกิจได้ทั้งหมดสิบสี่คนแต่มีคนที่เอาจริงเอาจังนะครับเพียงแค่ห้าคนแต่เชื่อไหมครับห้าคนนั้นนะครับทำให้องค์กร แต่ละฝั่งนะครับเกิดยอดธุรกิจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นผมจำได้เลยนะครับว่าในเดือนแรกนะครับผมมียอดธุรกิจนะครับในคะแนนทีมอ่อน หนึ่งหมื่น คะแนนเท่านั้นเองและคะแนนทีมแข็งนะครับประมาณ สามหมื่น คะแนนแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าจากพลังเครือข่ายนะครับจากประมาณ สี่ห้า คนในเดือนแรกนะครับเมื่อเราทำให้เขานะครับเข้าระบบอย่างเต็มที่องค์กรเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นองค์กรเริ่มขยายตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นผมอยากให้ทุกคนนะครับดูผังองค์กรของผมนะครับว่าเห็นไหมครับตรงนี้ปัจจุบันนะครับผมมีผังองค์กรธุรกิจนะครับมากกว่า หนึ่งแสน คนยอดธุรกิจนะครับจากเดือนแรกนะครับเพียงแค่ประมาณหมื่นคะแนนข้างอ่อน สามหมื่น คะแนนข้างแข็งแต่ปัจจุบันนะครับผมมีคะแนนแต่ละข้างนะครับมากกว่าข้างละสิบล้าน พี วี ข้างอ่อนสิบล้าน พี วี ข้างแข็งนะครับมากถึงสิบห้าล้าน พี วี เลยทีเดียวทั้งหมดนี้นะครับคือศักยภาพของแผนธุรกิจ Star Matching ในโบนัสข้อที่หกนะครับก็คือโบนัส Matching ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Matching ชั้นลูกหมายความว่าคนที่เราชวนมานะครับสีเขียวเห็นไหมครับ A จะเป็นลูกของเราในแผนธุรกิจนี้นะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องช่วยให้คนที่เราชวนมานะครับเขามีโบนัสทีมแข็ง ความหมายของ Matching ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือลูกเรานะครับได้โบนัสทีมแข็งกี่บาทเราก็จะได้นะครับโบนัสทีมแข็งของเขาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันด้วยครับจากตรงนี้นะครับเห็นไหมครับลูกเราที่ชื่อ A นะครับจะมีคะแนนข้างซ้ายนะครับ สี่หมื่น จะมีคะแนนข้างขวานะครับ หกหมื่น แสดงว่า A มี balance เนี่ย สี่หมื่น คะแนนโบนัสทีมแข็งของ A นะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่น A ก็จะได้โบนัสนะครับ สี่พัน บาท A ได้โบนัส สี่พัน บาทเราก็จะได้โบนัส สี่พัน บาทเท่ากับ A ด้วยทีนี้มาดู B นะครับ B จะมีคะแนนข้างซ้าย ห้าหมื่น คะแนนข้างขวา เจ็ดหมื่น แสดงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น ก็คือ ห้าพัน บาท B ได้ ห้าพัน บาทเราก็ได้ ห้าพัน บาทด้วย ในระยะยาวนะครับถ้าเกิด A มีโบนัสเพิ่มขึ้นจาก สี่พัน เป็น สี่หมื่น เราก็ได้ สี่หมื่น บาทด้วย A ได้ หนึ่งแสน เราก็ได้ หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับจนถึงมากสุด ส มแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เราก็ได้โบนัสทีมแข็ง สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เท่ากับ A ด้วยครับ แล้วเราจะทราบได้ยังไงครับว่าเราจะมีลูกกี่คน ลูกแต่ละคนจะมีโบนัสทีมอ่อนกี่คะแนน ทีมแข็งกี่คะแนน ตรงนี้ในระบบอินเทอร์เน็ตของ M-Star Network นะครับ จะไฮเทคมากๆ เราสามารถกดฟังก์ชันตรงนี้เข้าไปดูได้เลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกทั้งหมดกี่คน เรามีลูกทั้งหมดกี่คนนะครับ เนี่ยของผมนะครับทั้งระบบเนี่ยปัจจุบันผมมีลูกนะครับประมาณ หกสิบ กว่าคนนะครับ ใน หกสิบ กว่าคนนี้นะครับมีคนที่ตั้งใจจริงๆนะครับประมาณ สามสิบ กว่าคน ผมมีลูกนะครับที่เป็นนักธุรกิจ M-Star ระดับ Ruby Star เนี่ยถึง สิบสี่ คน สิบสี่ คนนี้นะครับคือคนที่มีรายได้นะครับหลักแสนขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดมาดูที่ฟังก์ชันนะครับที่เขียนว่า status นะครับ เราจะมีนะครับบอกโบนัสทีมแข็งชั้นลูกเลยทีเดียว matching นะครับ ผมจะมี matching ชั้นลูกนะครับมากเกือบเกือบแปดแสนบาทเลยทีเดียวนะครับในโบนัสข้อที่ หก ทีนี้นะครับมาถึงโบนัสข้อที่ เจ็ด นะครับซึ่งเป็นโบนัสข้อที่น่าสนใจที่สุด และเป็นโบนัสที่ผมเชื่อว่านะครับจะเป็นรายได้แบบ passive income จะเป็นรายได้ที่ถึงแม้เราหยุดทำธุรกิจนะครับเรายังคงมีรายได้ข้อนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในระยะยาวผมเชื่อว่ารายได้ข้อที่ เจ็ด นี้นะครับจะเป็นรายได้ข้อที่มากที่สุดของทุกๆคน ข้อที่ เจ็ด นี้นะครับเรียกว่าโบนัส matching ชั้นหลานนะครับจ่ายจากคะแนนทีมแข่งชั้นหลานนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของหลานของเรานะครับในตัวอย่างนี้เห็นไหมครับว่าลูกของเราทุกคนนะครับ A B C D นะครับที่เป็นสีเขียวนะครับคือลูกเราทุกคน ลูกของเรานะครับพอไปชวนลูกของเขาต่อนะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับ เอ หนึ่ง บี หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี สอง ก็ว่าไปนะครับ แต่ละคนนะครับที่เป็นสีส้มก็จะเป็นหลานของเราหมดทุกคนเลย ลองนึกภาพดูนะครับเรามีลูกสิบคน ลูกของเรานะครับไปมีลูกคนละห้าคน แสดงว่าเราจะมีหลานมากถึงห้าสิบคนเลยทีเดียวผมสมมุติตัวอย่างสักคนนะครับ สมมุติ เอ หนึ่ง นะครับ มีคะแนนฝั่งซ้าย สองหมื่น คะแนน คะแนนฝั่งขวา สามหมื่น คะแนนนะครับ แสดงว่านะครับ เอ หนึ่ง จะมีโบนัสทีมแข็งนะครับ ก็คือ สองหมื่น คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะได้โบนัสทีมแข็ง สองพัน บาท เมื่อ เอ หนึ่ง ที่เป็นหลานเราได้ สองพัน บาท เราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งของเขา ก็คือจะได้ หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ เอ หนึ่ง ได้ หนึ่งหมื่น เราก็ได้ ห้าพัน บาท เอ หนึ่ง ได้ หนึ่งแสน เราก็ได้ ห้าหมื่น บาท ระยะยาวจะมีเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ เราสามารถนะครับรับ matching ชั้นหลานนะครับมากสุดต่อหลานหนึ่งคนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียว แล้วทีนี้นะครับเราจะทราบได้ยังไงนะครับว่าเราตอนนี้เรามีหลานทั้งหมดกี่คนก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถมีฟังก์ชันนะครับเลเวลสองเลเวลสองนะครับจะบอกทั้งหมดเลยว่าปัจจุบันนี้เรามีหลานทั้งหมดกี่คน มาดูสิครับของผมเนี่ยเลื่อนลงมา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 นะครับ ปัจจุบันไม่น่าเชื่อนะครับผ่านมาสามปีกว่า จากคนที่ผมชวนนะครับประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยคน แต่ปัจจุบันนะครับผมมีหลานในองค์กรธุรกิจนะครับมากเกือบเกือบ หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว ใน หนึ่งพัน คนในนี้ครับแต่ละคนก็แตกลูกแตกหลานออกไปอีกนะครับ อย่างที่ผมบอกปัจจุบันผมเลยมีองค์กรมากถึง หนึ่งแสน คน ในจำนวนหลาน หนึ่งพัน คนนี้นะครับ ผมก็เลยมีโบนัส matching นะครับชั้นหลานนะครับประมาณเกือบเกือบ ห้าแสน บาทเลยทีเดียว จากโบนัสข้อที่เจ็ด ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าตอนนี้หลานของผมนะครับมีนักธุรกิจ M-Star แบบ Ruby Star นะครับเกือบเกือบสามสิบ คน แต่คำถามคือ ถ้าผมนะครับไม่ได้ชวนคนเพิ่ม ผมอาจจะไม่ได้มีลูกเพิ่ม แต่หลานนี่แหละครับจะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ผมถึงบอกครับว่าระยะยาวนะครับโบนัสข้อที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นโบนัสข้อที่มากนะครับจนคุณคาดเดาไม่ถึงเลยทีเดียวครับ ทีนี้นะครับด้วยศักยภาพของแผนธุรกิจ เจ็ด ข้อนี้นะครับ ในธุรกิจเอ็มซานะครับเราสามารถรับรู้รายได้นะครับจากแผนธุรกิจทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันนะครับเมื่อเรากดฟังก์ชันนะครับที่ไปดูสถานะองค์กรนะครับเราสามารถดูโบนัสที่อัปเดตขึ้นทุกๆวันนะครับจากแผนธุรกิจนี้ได้นี่แหละครับโบนัส matching ชั้นลูกนะครับเกือบเกือบแปดแสนบาทโบนัส matching ชั้นหลานนะครับเกือบเกือบห้าแสนบาททำให้ผมนะครับมีรายได้จากธุรกิจนี้นะครับเห็นไหมครับประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทเลยทีเดียวซึ่งผมเชื่อนะครับว่าด้วยศักยภาพนะครับของแผนธุรกิจ Star Matching ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความเชื่อมั่นนะครับว่าคุณเองถึงแม้รู้จักคนไม่เยอะแต่แผนธุรกิจนี้เราบอกเลยครับเราเน้นทำงานเป็นทีมแผนธุรกิจง่ายครับทำเพียงแค่สองสายงานนะครับไม่เน้นการขายไม่เน้นการปิดยอดเราเน้นเป็นการบริโภคซ้ำๆซ้ำๆนะครับแต่เราเน้นให้แต่ละคนที่เข้ามานะครับเข้าระบบเมื่อคนหนึ่งคนเข้าระบบนะครับจากสองจะเป็นสี่จากสี่จะเป็นแปดจากแปดจะเป็นสิบหกได้เหมือนปัจจุบันนะครับในกลุ่มองค์กรธุรกิจของโคโค่กรุ๊ปนะครับจำนวนผู้คนที่เข้าระบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเรามีสมาชิกในกลุ่มนะครับแสนกว่าคนเรามียอดธุรกิจที่เกิดขึ้นจากแผน Star Matching นะครับยอดธุรกิจที่เพิ่มขึ้นนะครับเดือนเดือนนึงนะครับเกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทเลยทีเดียว เห็นไหมครับแผนธุรกิจนี้นะครับผมว่าคุณเป็นใครนะครับคุณก็สามารถที่จะทำธุรกิจนี้ได้แผนธุรกิจนี้นะครับสามารถทำให้คุณนะครับดึงศักยภาพในตัวคุณออกมานะครับแล้วคุณจะรู้ว่าแผนธุรกิจนี้ง่ายมากๆเลยทีเดียวครับ